ตู้กาชา Pick Up AK นะฮะหรือว่าเกาะหัวไข่นั่นแหละก็คือว่าในตู้นี้จะมีแต่เกาะหัวไข่กันแบบล้วนๆเลยเอาล่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ไปดูในส่วนของ rate ก่อนเพราะว่าต้องบอกวิธีดูนะครับเผื่อว่าบางคนจะดูไม่เป็นและพลาดเดี๋ยวมันจะมีปัญหานั่นเองนะครับโอเคทีนี้เรามาดูก่อนว่า AK เนี่ยมีแบบทุกตัวเลยไหมที่อยู่ใน AK นั่นเองนะครับเราต้องดูในส่วนตรงนี้ก่อนนะคำตอบก็คือใช่ ใช่นะครับแต่ไม่ใช่ทุกตัวใช่นะแต่ไม่ทุกตัวนะย้ำก่อนนะโอเคมันไม่ได้มีทั้งหมดหรือว่าทั้งหมดวะ เฮ้ยทั้งหมดดีกว่าถ้าไอที่มันไป regen อ่ะ ทั้งหมดมีอ่ะโอเคพอมีแล้วถามว่าเอ้ยอย่างเงี้ยน่าสุ่มหรือไม่น่าสุ่มผมก็จะบอกว่า หากคุณเอาเศษผมมองเลยนะตอบตรงๆเลยนะข้ามอ้าวทำไมวะเนื่องจากว่าเราไปเอาตู้แบบอื่นดีกว่าตู้นี้ยังสำหรับผมนะยังรอก่อนดังนั้นเนี่ยเว้นไปเลยสำหรับตู้นี้นะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามีเพิ่มเติมเนื่องจากว่าไอ้ตู้เนี่ยเราพูดจบไปแล้ว ข้าม <laughs> ข้ามนะโอเคทีนี้ที่เราจะมาคุยต่อเว้ยก็คือในส่วนของรัฐ7นั่นเองนะครับเนื่องจากว่ารอบนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของเหรียญมิสวาเลนไทน์เพราะมีคนถามผมว่ายังจำเป็นอยู่หรือไม่นั่นเองผมก็จะตอบว่า ข้ามอ้าวทำไมข้ามแล้ววะโอเคเดี๋ยวขอมาย้อนก่อน รัฐ7มีแค่อันเดียวดังนั้นอันอื่นข้ามหมดนะครับอันไหนที่ข้ามก็คือจะไม่ขอพูดเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะดีในสมัยก่อนไม่ใช่ตอนนี้ ทั้งที่ผมมีใช่แต่ผมก็จะบอกว่าข้ามทำไมแต่วงเล็บก่อนนะวงเล็บก่อนนะฟังให้จบนะเนื่องจากว่าหากเพื่อนๆมีเซตลูฟี่แบบนี้ ผมจะบอกว่าข้ามแต่ถ้าไม่มี แลกก็ได้เพราะเรายังไม่รู้ว่าอนาคตเหรียญเซตลูฟี่จะเป็นแบบไหนไอสิ่งที่คุณขาดส่วนใหญ่ ID คนเพิ่งเล่นตอนต้นปีคือเหรียญนี้และเหรียญนี้คือเหรียญที่โคตรสำคัญนะครับคล้ายๆกับเหรียญนี้เลยทั้งคู่เลยคือมันขาดเหรียญใดเหรียญหนึ่งไม่ได้ครับหากขาด และเป็น skill 2ซะด้วยโอเคยังมันเสิร์ฟ skill 2ด้วยประเด็นน่ะผมเลยมองว่าไอเนี้ยยังขาดได้ถ้าขาดคุณไปเอา3ไคโดก็ได้เห็นไหมแต่ไอนี่ขาดนี่จบเลยนะมันไม่มีแทนละนอกจากบาร็อกเวิร์ก ดังนั้นผมจะบอกว่าเอาหรือไม่เอาคุณมีเหรียญฟรีนี้หรือไม่มีถ้ามีค่าบาร็อกเวิร์กถ้าไม่มี ก็ นั่นแหละ <laughs> ก็พูดอะไรไม่ได้คือมันต้องใช้อ่ะอันเนี้ยมันข้ามไม่ได้จริงครับอ่ะโอเคแล้วยังไงต่อแล้วยังไงอันนี้ผมเอาเหรียญผมให้ดูก่อน บาร็อกเวิร์กผมทำจบไปแล้วนะ โอเคนี่จบแล้วนะอันนี้คือขนาดคนทำจบแล้วอ่ะยังบอกว่าไม่ต้องใช้อ่ะที่เหลือก็คิดเอาเองแล้วกันนะมาต่อครับเห็นไหมทำหมดแล้วครับอ้าวแล้วยังไงเหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลยเหรอผมจะบอกว่าใช่ครับยกเว้นบาง patch อ่ะบาง patch เป็นยังไงผมก็จะยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะผมจะเอาในส่วนของตัวละครลุจิ นี้ดีกว่า ลุจินะครับคู่กับแชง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  ผมก็จะเอารุจิเนี่ยใส่3ฟี่เมื่อกี้ ส่วนเห็นนะใส่อย่างนี้เลย ส่วนแชงนะครับ ผมก็จะใส่บาร็อกเวิร์ก แค่นั้นเลย จะได้ใช้แค่นั้นเลยครับ คือเหมือนเป็นตัวรองอ่ะคือหรือว่าแบบก็ไอเซตนี้ใส่ตัวอื่นอยู่เหรียญมันไม่มีก็เลยเอามาใช้มันก็แค่นั้น แต่ถ้าเลือกได้ก็ไม่ใช้นะครับ เพราะว่าในส่วนของอันนี้ผมบอกก่อนไอเซตฟรีตรงนี้ทำไมมันดีขนาดนั้นเลยวะ คือมันต่างกับ Baroque Works ยังไงวะ เพราะ Baroque Works อ่ะแม่งย่น skill 2 30% ทั้งเกมนะมึงอย่างเงี้ยผมก็เข้าใจแต่มัน4 tag ไง เข้าใจยัง ถ้าถามผมนะมัน4 tag ไง เคลียร์ยังอ่ะแต่ในส่วนของลูฟี่ล่ะมัน6 tag ไงมีอะไรต้องถามแค่ tag ก็ชนะขาดแล้วมึงเนี่ยแถมย่นทั้ง skill 1และ2ด้วยไม่ต้องเลือกมึงได้แน่นอนครับมันไม่ใช่ fight ที่คุณต้องเลือกอีกแล้วไงเนี่ยเห็นป่ะสร้างความเสียหายเมื่อมีเพื่อนอยู่ในธงก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้หรอกอันเนี้ยเมื่อทีมน้อยกว่ามันจะได้ใช้ที่อันนี้ก็คือสร้างความเสียหายนั่นแหละเห็นป่ะคือ damage คุณเพิ่มอ่ะไม่เอาเหรอเฮ้ยเอา <laughs> คือนี่คำตอบโคตรชัดนะและเหรียญที่สำคัญคือเหรียญนี้กับเหรียญนี้หากใครขาดเหรียญใดเหรียญหนึ่งถ้าเหรียญหนึ่งคุณไปใช้ไคโดแทนได้เพราะ skill 1มันย่นได้เนาะ skill 2ก็คือ Baroque Works มันจบแค่นั้นสุดท้ายก็มาคำตอบเดิมไงมีหรือไม่มีและไอเซตเนี้ยผมจะเอาเล่นทั้งโล่แล้ววิ่งแล้วหมัดเลยนะนี่ครบแล้วนะโอเคป่ะเหรียญเดียวขาดเหรียญตอนนี้ขาดอันเดียวเหรียญหลังสุดแค่นั้นเลยตอนนี้วิ่งอ่ะจบละคือเซตเนี้ยมันเป็นวิ่งได้แล้วมันจบโอเคป่ะแต่ที่มันขาดคือหมัดกับโล่เพราะหมัดกับโล่ในเช่นสมมุติว่าอีกเหรียญสมมุติเฉยๆนะ เมื่ออยู่ในธง damage เพิ่ม damage ลดความเสียหายหรือเด้ง ซัดปิวศัตรูได้เด้งเลือดหรือจะเป็นในส่วนของตีพวกพารามิเตอร์แล้วจะโจมตีแรงขึ้น 5% หรือกูไม่แคร์ขอแค่ว่ามันไม่ใช่ธงศัตรูแล้วกัน แค่นั้นเลยเว้ยขอแค่นี้เลย จบเลยหรืออาจจะ1ธงศัตรูกับ2แนวแบบออกตัววิ่งเร็วขึ้นโอเคอันนั้นก็อาจจะไม่ได้ใช้ สำหรับผมนะที่เหลือคิดไม่ออกหรือว่าอาจจะเป็นแบบตัวละครติดสถานะช็อตสายฟ้าตีแรงขึ้น 5% อันนั้นก็คงจะไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับคือหลักๆเนี่ยเรารออีกเหรียญหนึ่งคือถ้ามาเมื่อไหร่เช่นอยู่ธงแล้วตีแรงขึ้น แทนเลย ครับแทนคือแทนทั้งโล่ทั้งคือแทนหมดเลยอ่ะมันไม่ได้ใช้แล้วอ่ะเหรียญอื่นนะถ้าถามผมนะถ้าเล่น2ตัวก็อันเนี้ยเซตแรกใส่หมัดถ้าใส่วิ่ง ก็เซตนี้ สุดท้ายคือฟรีหมดเลยเว้ยไม่มีเซตอื่นเลยชัดเจนตรงนี้นะโอเคดังนั้นถ้ากับคลิปนี้ผมบอกกับ2ประเด็นนะครับข้อ1เหรียญ Baroque Works ไม่ได้จำเป็นแล้ววงเล็บสำหรับคนที่มีเหรียญอีเวนต์นะครับ2ก็คือเรื่องตู้ต่อไปแล้วว่าให้ข้ามนั่นเองอ่ะหวังว่าคลิปนี้น่าจะได้คำตอบกันไปครบเด้อ